ขั้นตอนแรกเราก็ลวกผักไว้ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำหมูสเต็กที่เราหมักไว้แล้วนะคะ มาทอดได้เลยนะคะ อันนี้เราจะใส่เนยนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันนะทุกคน แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทเมื่อกี้เราลวกให้มันสุกแล้วนะคะ แต่ว่าเราเอามา เอ่อย่างกับน้ำมันเพื่อที่จะให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะทุกคน เสียงเปลี่ยนอีกแล้วจ้า แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยจ้า แล้วก็นี่คือผักที่เราเอ่อลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กระทะใบเดิมค่ะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เราลืมหอมใหญ่นะทุกคนไม่เป็นไร เราก็ทำแบบง่ายๆไปก็แล้วกันนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ประมาณน้ำมันหอยประมาณครึ่งช้อนพอนะคะ เพราะว่าเราทำนิดเดียวนะคะ ดูจากเสียงซึดฟึดฟัดฟึดฟัดอีกแล้วทุกคน จามไปหลายรอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยวให้น้ำมันงวดลงนะคะ ขอชิมรสนิดนึงได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยกขึ้นจากเตาได้เลยจ้ะ เราไม่ต้องการให้น้ำของเอ่อน้ำกีวีของเรามันเอ่อเหลวมากนะคะ ทุกคน เราก็จะทำแบบข้นนิดนึงค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปราดในสเต็กที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ